การกำหนดคุณภาพของสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาของชาติ พุทธศักราช 2561 ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพ พุทธศักราช 2561 กำหนดไว้ว่า สถานศึกษาแต่ละแห่งจัดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในของสถานศึกษา โดยการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาแต่ละระดับ และประเภทของการศึกษาที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศไว้ สถานศึกษากำหนดมาตรฐานและเป้าหมายความสำเร็จตามบริบทให้เป็นรูปธรรมชัดเจน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ รวมถึงอัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของสถานศึกษา โดยมีโครงการ กิจกรรม เชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายความสำเร็จตามแผนพัฒนาการศึกษา ในขณะที่ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา ให้มีการตรวจสอบ ติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะระยะ ปรับปรุงและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ประเมินผล จัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา
ความสำคัญของมาตรฐานการศึกษาที่พวกเราทุกคนควรจะรับทราบตรงกันนะคะก็หมายถึง การทำกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายมีความสำเร็จอันเดียวกันเราถึงจะไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเอายกตัวอย่างง่ายๆเช่นว่า รถเนี่ยมาตรฐานของรถยนต์คืออะไรมันคือต้องวิ่งได้แต่วิ่งได้อย่างเดียวไม่พอมันก็จะมีตัววิ่งแล้วด้วยความเร็วเท่าไหร่อะไรมีองค์ประกอบอื่นๆประกอบมาด้วยอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีตัวข้อกำหนดในการที่จะ กำหนดให้ว่าคุณลักษณะที่พึงประสงค์คุณภาพของสิ่งที่เราจะดำเนินการนั่นคืออะไรนั่นก็หมายถึงการจัดการในสถานศึกษาเพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน การมีเป้าหมายเดียวกันมีภาพความสำเร็จเดียวกันเนี่ยก็คือตัวมาตรฐานการศึกษาประโยชน์ของตัวนี้ที่จะเห็นได้ชัดก็คือเราสามารถเอาไปวางแผนร่วมกันกำหนดยุทธศาสตร์ร่วมกันเราสามารถเห็นเมื่อ ย้อนไปที่ความสำคัญนิดนึงนะคะที่จะให้เห็นภาพก็คือว่า เราสามารถที่จะ หลอมรวมความคิดของผู้ปกครองของชุมชนแม้กระทั่งของนักเรียนเราเอามากำหนดเป็นสิ่งที่เราต้องการให้เกิดภาพความสำเร็จในสถานศึกษา เมื่อเกิดภาพความสำเร็จในสถานศึกษาเนี่ยถ้าเข้าใจตรงกันเราก็จะไปสู่เป้าหมายเดียวกันได้แต่ทีนี้เวลาที่เราจะกำหนดมาตรฐานเนี่ยเราก็ต้องมีการ ให้เกิดภาพเดียวกันเมื่อเกิดภาพเดียวกันต้องคุยกันมันจึงจะเป็นตัวมาตรฐานที่เรา กำหนดร่วมกันได้นะคะ ประโยชน์ของมาตรฐานอย่างที่กล่าวแล้วเนี่ยเรา มีเป้าหมายความสำเร็จร่วมกัน เราพูดคุยกันระหว่างผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ปกครองโรงเรียนครูชุมชนนะคะสถานประกอบการหรือองค์การที่เกี่ยวข้อง มาคุยกันเห็นภาพความสำเร็จตัวภาพความสำเร็จนี่แหละเราจะมากำหนดเป็นตัวมาตรฐานพอกำหนดมาตรฐานปั๊บภาพความสำเร็จตรงกันแล้วอย่างที่เรียนไปแล้ว เราก็มาวางแผน ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บโรงเรียนก็กำหนดยุทธศาสตร์ของตัวเอง มียุทธศาสตร์มีแผนพัฒนา มันก็จะมีการดำเนินการที่ชัดไปในทิศทางเดียวกันมีคนคอยกำกับติดตามตามมาตรฐานของสถานศึกษานี่แหละมันเป็นตัวที่สามารถช่วยตรวจสอบการทำงานของสถานศึกษาได้นอกจากนี้ตัวประโยชน์ที่ได้เพิ่มมาอีกก็คือโรงเรียนจะมีระบบการจัดสารสนเทศของข้อมูลเนี่ยที่ชัดขึ้นเพราะมันจะเป็นหมวดหมู่ว่าหมวดหมู่ของสารสนเทศเนี้ยมันจะตอบคำถามอะไรได้บ้างอย่างที่สาธารณชนหรือคณะกรรมการหรือผู้ปกครองต้องการทราบประโยชน์ มีมากมายหลายอย่างนี่เป็นเพียงประโยชน์ส่วนหนึ่งที่โรงเรียนได้รับชัดๆค่ะ ค่ะสำหรับโรงเรียนที่กำลังจะเตรียมการดำเนินถูกประเมินคุณภาพภายนอก นะคะเรียนก็มีข้อแนะนำที่จะให้กำลังใจทางโรงเรียนทางคุณครูหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะอย่าไปวิตกกังวลการประกันคุณภาพมีสองส่วนส่วนหนึ่งคือภายในอีกส่วนหนึ่งคือภายนอกภายในเนี่ยต้องเข้มแข็งก่อนนะคะถ้าภายในเข้มแข็งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเขาตรวจดูตามข้อมูลที่โรงเรียนมีอยู่ทีนี้ถ้าโรงเรียนเข้มแข็งคำว่าเข้มแข็งเนี่ยหมายความว่ายังไงเข้มแข็งก็คือการทำงานเนี่ยตรงประเด็นตรงตามหน้าที่ระบบประกันคุณภาพมันก็คือระบบ PDCA นั่นเองเป็นระบบ พื้นฐานที่โรงเรียนดำเนินการอยู่แล้วโรงเรียนทำงานอย่างมีแผนทำตามแผนติดตามตรวจสอบแล้วก็ปรับแก้ไปเรื่อยๆปรับแก้แผนไปแต่ต้องทำจริงทำกับทุกคนทุกภาคส่วนเข้าใจตรงกันประเด็นที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานก็คือทุกคนต้องเห็นภาพความสำเร็จของโรงเรียนไปในทิศทางเดียวกันตัวภาพความสำเร็จนั้นคืออะไรก็คือตัวมาตรฐานที่เราร่วมกันตั้งไว้นั่นแหละเรามาตรฐานของแต่ละโรงเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันกรอบเนี่ยเป็นกรอบเดียวกันแต่ตัวมาตรฐานเนี่ยไม่จำเป็นต้องเหมือนกันคุณภาพที่ตั้งไว้ขึ้นอยู่กับบริบทของท่านท่านต้องหาจุดเด่นของโรงเรียนท่านเองให้ได้แล้วพยายามดึงจุดเด่นนั้นมาเป็นตัวที่จะชูให้เห็นว่าโรงเรียนเราดีนะ และเมื่อเราสามารถหาจุดเด่นได้แล้ว มั่นใจ 100% ว่าไม่ว่ากิจกรรมใดๆที่จะนำไปสู่จุดเด่นของโรงเรียนนั้นมันครอบคลุมการดำเนินงานของโรงเรียนทั้งหมดเพราะฉะนั้น PDCA มาตรฐานการศึกษาแผนพัฒนาเราสามารถนำข้อมูลทั้งหมดมาเขียนลงใน รายงานประเมินตนเองได้ชัดเจนเมื่อชัดเจนแล้ว คนประเมินภายนอกที่ไหนมาเขาก็เห็นภาพตรงกับที่เราเขียนไว้สบายใจได้ว่าเราผ่านการประเมินแน่นอนค่ะ
การเตรียมความพร้อมการกำหนดมาตรฐานการศึกษา 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เตรียมความพร้อมการกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 2 วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของมาตรฐานการศึกษา ขั้นตอนที่ 3 กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 4 พิจารณาให้ความเห็นชอบมาตรฐานของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 5 ประกาศใช้มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มาตรฐานการศึกษาเป็นเป้าหมายในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้มีบทบาทสำคัญคือผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งจะเป็นผู้ผลักดันบุคลากรในสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชนมีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการทำงาน สนับสนุนส่งเสริมให้ทุกฝ่ายปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลอย่างเต็มที่
ครับจะเห็นได้ว่าการกำหนดเป้าหมายนะครับผมก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สถานศึกษาสามารถที่จะร่วมกันนะครับไปถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมการกำหนดเป้าหมายเราจะเชิญท่านดรวิษณุทรัพย์สมบัตินะครับมาอธิบายในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายและมาตรฐานการศึกษาเพิ่มเติมครับผมเรียนเชิญครับ
จุดเริ่มต้นเรากำลังพูดเรื่องคุณภาพกับมาตรฐานโรงเรียน กระทรวงเลยประกาศมาตรฐานซึ่งเป็นกรอบสำหรับให้โรงเรียนเนี่ยวางระบบประกันคุณภาพภายในเนี่ย3มาตรฐาน คือมาตรฐานคุณภาพผู้เรียน มาตรฐานการบริหารจัดการ มาตรฐานการเรียนการสอน การเปลี่ยนร้อยละหรือตัวชี้วัด ครั้งที่แล้วของการกำหนดมาตรฐานจะมีอยู่ 65 ตัวชี้วัด แต่พอมาการปรับเปลี่ยนใหม่เนี่ยมาตรฐานเลยกำหนดเป็นไกด์ไลน์เป็นประเด็น 3 มาตรฐาน 21 ประเด็นคุณภาพ ดังนั้นโรงเรียนเลยต้องใช้กรอบของมาตรฐานที่กระทรวงประกาศเนี่ยมาสร้างหรือกำหนดเป็นมาตรฐานของโรงเรียน หลายโรงเรียนที่ลงไปตรวจเยี่ยมโรงเรียน เราจะพบว่าเอามาตรฐานของกระทรวงเนี่ย3มาตรฐาน 21 ประเด็นเป็นของมาตรฐานโรงเรียนเลย ถามว่าผิดไหม ผมอาจจะนำเรียนท่านว่า keyword คำหนึ่งเวลาเราทำมาตรฐานต้องเหมาะสมกับบริบทและสภาพของโรงเรียน อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างว่าในประเด็นคุณภาพของกระทรวงกำหนดบอกว่าผู้เรียนคุณภาพผู้เรียนมี2มิติคือผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการกับคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการมี1ประเด็นที่กำหนดบอกว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดังนั้นการที่โรงเรียนจะกำหนดมาตรฐานหรือคุณภาพของโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนก็ต้องกำหนดในเชิงคำอธิบายว่าผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนคืออะไร นะครับอย่างเช่นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนอาจจะมองในมิติของคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานหลักสูตรใน8กลุ่มสาระ นั่นคือตัวคุณภาพว่าผู้เรียนของโรงเรียนต้องมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นไปตามเกณฑ์คุณภาพของโรงเรียน อันนี้คือการกำหนดมาตรฐานของโรงเรียน วิธีการกำหนดมาตรฐานของโรงเรียนจะมีหลายรูปแบบมาก บางโรงเรียนที่เราลงไปดูโรงเรียนเนี่ยมีการกำหนดค่าหรือร้อยละหรือเกณฑ์คุณภาพลงไปในมาตรฐานของโรงเรียน บางโรงเรียนจะไม่มีการกำหนดเกณฑ์คุณภาพลงในมาตรฐานแต่จะไปอธิบายหรือเป็นเกณฑ์คุณภาพความสำเร็จอยู่ในแผนอยู่ในโครงการอยู่ในกิจกรรม อย่างเช่นผมยกตัวอย่างประเด็นคุณภาพของมาตรฐานกำหนดบอกว่า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตร โรงเรียนเลยไปกำหนดประเด็นคุณภาพเป้าหมายของโรงเรียนบอกว่านักเรียน85%มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ในระดับ 3.0 ขึ้นไปของโรงเรียนอันนี้คือมาตรฐานของโรงเรียนที่กำลังเอาประเด็นคุณภาพของกระทรวงไปแตกเป็นรายละเอียดคุณภาพ หรือ โรงเรียนหนึ่งอาจจะบอกว่าผู้เรียนมีผลการประเมินคุณภาพด้านภาษาไทยคือ RT อยู่ในระดับดีขึ้นไป อันนี้คือตัวคุณภาพที่โรงเรียนอยากเป็นไปตามมาตรฐาน แต่บางโรงเรียนอาจจะไม่กำหนดว่า50% 80% แต่อาจจะกำหนดแค่ตัวคุณภาพของโรงเรียนผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ด้านการอ่านภาษาไทยผ่านเกณฑ์แล้วก็ไปกำหนดเกณฑ์คุณภาพว่าถ้าผ่านระดับดีมากต้อง 85 ขึ้นไปที่ผ่านระดับดี 80 ถึง 85 ระดับพอใช้อันนี้คือตัวเกณฑ์คุณภาพที่โรงเรียนเป็นคนกำหนด นะครับอันนี้คือวิธีการกำหนดดังนั้นเมื่อกระทรวงประกาศมาตรฐานกับประเด็นคุณภาพโรงเรียนก็ต้องไปวิเคราะห์ของกระทรวงว่าสามารถมากำหนดเป็นมาตรฐานของโรงเรียนอยู่ในรูปแบบของเชิงปริมาณเชิงคุณภาพหรืออาจจะมีเกณฑ์คุณภาพอยู่ในตัวมาตรฐานประเด็นที่1ประเด็นที่2หลายโรงเรียนกำหนดบอกว่า เนื่องจากการประกันคุณภาพเรากำลังทำคุณภาพให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นการกำหนดเกณฑ์หรือค่าร้อยละของการบรรลุตามเกณฑ์มีความสำคัญมาก หลายโรงเรียนบอกว่าจะกำหนดเท่าไหร่ ผมนำเรียนว่าก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนว่าจะกำหนดเท่าไหร่เพราะบริบทของแต่ละโรงเรียนไม่เท่ากันแต่วิธีการกำหนดเกณฑ์ความสำเร็จเราจะใช้ผลจากการประเมินของโรงเรียนเนี่ยย้อนหลังอย่างน้อย 3 ปีการศึกษาเป็นตัวกำหนด มาตรฐานด้านผู้เรียนก็จะใช้ผลสัมฤทธิ์ผลการประเมินของโรงเรียนผลการประเมินสมรรถนะผลการประเมินหลักสูตรถ้าไปกำหนดมาตรฐานว่าผู้เรียนต้องมี O-NET อยู่ในระดับดีก็ต้องไปกำหนดค่าร้อยละของระดับดีโรงเรียนก็ต้องดูย้อนหลัง3ปีแล้วมากำหนดเกณฑ์ความสำเร็จของโรงเรียนหรือมีประเด็นคุณภาพบอกว่าผู้เรียนมีสุขภาวะที่ดี มาตรฐานกำหนดสุขภาวะผู้ดีแล้วโรงเรียนจะสะท้อนอะไรว่าโรงเรียนของโรงเรียนจะให้เด็กของนักเรียนนี่อยู่ดีกินดีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์นั่นคือประเด็นคุณภาพที่โรงเรียนจะต้องกำหนด วิธีการกำหนดส่วนใหญ่เราใช้ผลประเมินย้อนหลัง3ปีอาจจะใช้วิธีการดูคะแนนเฉลี่ยของผลการประเมินในแต่ละปีมาเป็นคะแนนเฉลี่ยเพื่อกำหนดเกณฑ์ความสำเร็จอาจจะใช้ช่วงห่างระหว่างปีของผลการประเมินและดูจุส่วนต่างระหว่างปีนะครับ ผมยกตัวอย่างในหลายหลายเรื่องอย่างเช่นผลสัมฤทธิ์ดูย้อนหลัง3ปีอาจจะใช้ค่าคะแนนเฉลี่ยถ้าผลการเรียนผลสัมฤทธิ์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องก็ใช้ส่วนต่างระหว่างปีเป็นตัวกำหนดนะครับก็อยากจะนำเรียนในเรื่องของมาตรฐานของโรงเรียนในเบื้องต้นนะครับ